แจ็คซิลเดินทางมาถึงเมืองเบงกาซี ซึ่งตอนนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวายทางการเมืองและภัยคุกคาม จากกลุ่มติดอาวุธ เขาเข้ารวมกับทีมอดีตทหารรับจ้าง หก คนที่ทำงานปกป้อง ซี ไอ เอ เน็ก ฐานลับของ ซี ไอ เอ ในเมืองนี้ที่นั่นแจ็คได้พบเพื่อนเก่าอย่างไทโรนรอนวูดและหัวหน้าทีมอย่างทิกพร้อมสมาชิกอื่นๆ อย่างบูน แรนโบ บีบี และเดฟดีโบเบนตัน ซึ่งทุกคนมีประสบการณ์สูงแต่ถูกสั่งให้ทำงานในฐานะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ไม่ใช่หน่วยรบเต็มตัวคริสโตเฟอร์สตีเวนเอกอัครราชทูตสหรัฐเดินทางถึงลิเบียเพื่อเยี่ยมชม สถานกงสุลชั่วคราว ในเบงกาซีแม้หลายฝ่ายจะเตือนว่าไม่ปลอดภัยเขาก็ยืนกรานมาเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชาวลิเบียสถานกงสุลมีการรักษาความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเท่านั้นและเจ้าหน หาที่ส่วนใหญ่เป็นชาวลิเบียค่ำคืนนั้นกลุ่มติดอาวุธลิเบียบุกเข้าโจมตีสถานกงสุลสหรัฐอย่างรุนแรงด้วยอาวุธสงครามมาเต็มพิกัดเจ้าหน้าที่สหรัฐหนีตายกันอลหม่านในขณะที่เอกอัครราชทูตสตีเวนและเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนติดอยู่ในอาคารที่ลุกไหม้ฝ่าย ซี ไอ เอ ที่ฐานลับอยากไปช่วยแต่ถูกหัวหน้าฐานสั่งห้ามไว้เพราะกลัวความลับรั่วไหลและละเมิดภารกิจเมื่อเห็นว่าไม่มีใครช่วยสถานกงสุลทีมอดีตทหารทั้งหกคนจึงฝ่าคำสั่งออกเดินทางไปพร้อมอาวุธครบมือท่ามกลางถนนที่เต็มไปด้วยศัตรู พวกเขาไปถึงช้าเกินไปที่จะช่วยท่านทูตได้ เพราะเขาสูดควันตายในห้องนิรภัย แต่พวกเขาสามารถช่วยเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ออกมาได้หลังจากช่วยผู้รอดชีวิตจากสถานกงสุลทีมกลับมาที่ฐานลับของ ซี ไอ เอ ซึ่งตอนนี้เป็นเป้าหมายใหม่ของกลุ่มมติดอาวุธการโจมตีเกิดขึ้นแบบไม่หยุดพักตลอดคืนทั้งยิงด้วย เอ เค อาร์ พี จี ปืนครกและอุปกรณ์หนักพวกเขาสู้กันรอบต่อรอบท่ามกลางความมืดและแสงไฟจากการระเบิดสมาชิกในทีมบางคนบาดเจ็บบางคนเสียชีวิตอย่างกล้าหาญโดยเฉพาะรอนและบีบีที่ยืนหยัดจนวินาทีสุดท้ายทุกคนต้องรับมือกับความเจ็บปวด ความโกรธและการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่พวกเขายังยืนหยัดเพื่อปกป้องเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ทั้งหมดที่หลบอยู่ในฐานหลังผ่านไปกว่า สิบสาม ชั่วโมงทหารพันธมิตรจากสนามบินมาถึงเพื่อช่วยยอเหลือแต่ก็สายเกินไปสำหรับผู้กล้าหลายคนทีมรอดชีวิตถูกพากลับประเทศแต่เรื่องราวของพวกเขายังไม่ถูกเปิดเผยในตอนแรกเพราะภารกิจนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลยตามการเมืองระดับสูงในตอนท้ายหนังย้ำถึงความกล้าหาญของชายหกคนที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนอื่นโดยไม่หวังอะไรตอบแทน This is a true story of honor, brotherhood, and what it means to stand for something even when the world turns its back.